สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News จาตุรนต์นำทีมคัมแบ็กเพื่อไทย ผนึกกำลังดันพรรคกลับเป็นรัฐบาล นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมนายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงข่าวให้การต้อนรับ นายจาตุรนต์ ฉายแสง นายวุฒิพงษ์ ฉายแสง นางฐิติมา ฉายแสง นายเศกสิทธิ์ ไวยนิยมพงศ์ และนายอาจอง ฮิมบินศิรวานิช พร้อมคณะ ที่เดินทางเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย โดยนายจาตุรนต์ ฉายแสงกล่าวว่า ได้รับเชิญให้กลับมาพรรคเพื่อไทยเพื่อร่วมทำงาน ต้องขอขอบคุณและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง พร้อมยืนยันว่าพวกตนพยายามหาทางที่จะเป็นประโยชน์ แก้ไขบ้านเมือง สร้างบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย เจริญก้าวหน้า พบว่าสถานการณ์บ้านเมืองเกิดสภาพที่ประเทศมีปัญหามาก ทั้งจากความไม่เป็นประชาธิปไตย เรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด-19 รวมทั้งรัฐธรรมนูญที่ยังไม่ได้แก้ เป็นปัญหา รัฐบาลล้มเหลวในการแก้ปัญหา ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ได้รัฐบาลที่แก้ปัญหาที่ดีกว่า หวังว่าจะสร้างบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยเจริญก้าวหน้า สภาวะแบบนี้ฝ่ายประชาธิปไตยต้องผนึกกำลังให้เข้มแข็ง เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ พบว่าพรรคเพื่อไทยกำลังจัดขบวน ผนึกกำลังจากผู้มีประสบการณ์และคนรุ่นใหม่ ที่เข้ามาเพื่อทำให้พรรคเข้มแข็งขึ้น บรรลุจุดมุ่งหมาย และแก้ปัญหาให้ประเทศ พวกตนเป็นคณะเล็กๆ แม้มีประสบการณ์บ้าง แต่ไม่ได้วิเศษวิโสอะไร หวังว่าเมื่อมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยแล้วจะทำประโยชน์ให้ได้ไม่มากก็น้อย จะทำอย่างเต็มความสามารถ เอาประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้ง เชื่อว่าจะร่วมกันในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตย ทำให้บ้านเมืองก้าวหน้าต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ